สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หมอมี่ใช้บริการกับบริษัท TE Digital เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็ ต้องบอกว่าแบบฟลุกมากเลยเนาะที่แบบได้มารู้จักกับ TE Digital คือแบบตอนนั้นก็หาใน
ค่ะ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบรู้จักโดยบังเอิญมากเลยนะคะแล้วก็เนี้ยก็ได้ทำกับคุณอิงมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะก็รู้สึกประทับใจนะคะคุณอิงเป็นคนที่แบบละเอียดมากเอาใจใส่ลูกค้าดีมากนะคะแล้วก็แบบเหมือนมีการติดตามงานตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเขาเต็มที่มากๆเลยนะคะในการแบบว่าดูแลไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งภาพ ad เนาะหรือว่าแบบการตลาดนะคะหรือแบบการเข้ามาแบบ take care อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกประทับใจมากเลยขอบคุณคุณอิงมากเลยนะคะ
ได้ ขอบคุณคุณหมอเช่นกันค่ะคุณหมอ
คุณอิงทำให้หมอรู้สึกอุ่นใจกับเรื่องนี้มากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่มันอาจจะเป็นจุดด้อยของเราหรือจุดที่เรากังวลมาโดยตลอดพอมันมีรู้สึกว่ามันมีคนที่มาช่วยเราคิดจริงๆไม่ได้แบบทำแค่ในแผนที่เขาวางไว้ว่าเขาจะทำแต่เขาสามารถ support เราช่วยเราคิดวางแผนไปร่วมกันได้ค่ะอันตัวนี้เป็นตัวหลักที่มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราน่าจะไปด้วยกันได้แล้วทุกอย่างมันน่าจะค่อยๆดีขึ้น